ตรงกลางเลยครับ
เลยค่ะ จองอะไรคะร่วมงานน้องเกลกับน้องหมีเนยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับน้องเกลกับน้องหมีเนยรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ จริงมีความสุขที่เจอกันอีกจากโฆษณาในวันนี้ ทุกคนเก่งมากมีความสุขมากครับ
แล้วคะแนนล่ะคะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสซัมซุง เราทุกคนร่วมเร็วเป็น เก่งที่ใจได้ครับขอบคุณมากนะครับ
วันนี้มีทำเขาเรียกอะไรนะหมูกระทะด้วย
กระทะ รูปหัวใจ
เป็นไงบ้างไป รู้วิธีทำมาจากไหนคะหรือว่าเราก็ทำกินอยู่แล้วกันปกติ
ทานอยู่แล้วทานหมูกระทะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทานอยู่แล้วเป็นประจำ
เคยกินหมูกระทะ
อ่า เวลาเราไปเที่ยวด้วยกัน คัลแลนพูดอ๋ออยากกินหมูกระทะ
อ่า
จริงๆทุกวันพูดแบบนี้ครับ
เออจริงๆที่บ่อยๆมากครับ
ของชอบหรือเปล่าชอบทานอยู่แล้วของโปรดอยู่แล้วใช่ไหมคะ หมูกระทะ
원래 좋아했는지
ครับตั้งแต่ต้นแรกหลังจากที่เรากินหมูกระทะครั้งแรกใน เมืองไทยหรือตั้งแต่ต้นนั้นผมกินที่บ่อยมากครับ
อย่างกิจกรรมวันนี้น้องเกลก็ทำน้ำให้ดื่มรสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้ จริงๆอร่อยตกใจมากครับ
คะแล้วล่ะคะได้ชิมฝีมือน้องไหม
อร่อยมาก
อะไร ยังหมีเนยทำแพนเค้ก เราได้ชิมไหม
เรายังไม่ได้ชิมครับอยากชิมครับ
ครับ
อ่ะบรรยากาศวันนี้ค่ะแฟนคลับมาเยอะมากเลย ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมทุกครั้ง
โอ้ จริงๆทุกครั้ง ใจเต้นเร็วมากครับตื่นเต้นครับเร็วขอบคุณครับ
เต้น แล้ว อะไรล่ะคะ
เร็วถ้าไม่มีแฟนๆมากำลังใจอาจจะผมตื่นเต้นหรือทำอะไรไม่ได้ครับขอบคุณมากครับ
ความรักทุกคนมีให้แบบไม่เคยลดลงเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
사랑이 줄어들지 않잖아요. 팬들의 사랑이.
โอ้จริงๆประทับใจ กำลังใจเรา ขอบคุณที่ทุก แฟนคลับครับ
อะไรล่ะคะ
สำหรับเรา ให้แฟนๆก็ไม่ลดลงครับขอบคุณครับ
กิจกรรมซัมซุงหลังจากนี้จะมีอะไรมาให้แฟนๆได้ร่วมสนุกอีกไหม
이후에 또 뭐가 있을까요?
อาจจะอนาคตจะมีครับ ก็จะ
ปกติไปเที่ยวก็จะชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โมเมนต์ที่เราเก็บภาพส่วนมากเป็นแบบไหน
꼭 찍어야만 하는 모먼트가
อ่าเวลาไปเที่ยวเหรอครับ โอ้เวลาดูอยู่สวยๆอยากไทย คัลแลนเร็ว
อ่า
น้องแดนที่ อยาก เก็บคำทรงจำครับ
แล้วคัลแลนล่ะคะชอบถ่ายอะไรเป็นพิเศษ
เอ่อ เราทุกคน ก็ อาหารอร่อยอร่อย ครับ
เอาขออนุญาต
ซึ่งต้องแปลอาจจะต้องเข้าใหม่ เพราะว่าต้องแปลเข้า
ต้องแปลให้หน่อยนะขออนุญาตถามเรื่องมายา ที่ยุติการทำงานกันนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรที่สามารถบอกได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับแต่จริงๆไม่ต้องฟังอะไรก็มายาครับมายาก็เราทำงานด้วยกันตั้งใจมากเลยช่วยเยอะมากเลยขอบคุณที่มายามากๆแล้วอาจจะมายา ก็พัก ผ่อนเยอะๆแล้วอาจจะ ดูแลเองก็เยอะๆนะ
อันนี้คือเรา คุยกันด้วยดีใช่ไหมหมายความว่าแบบเป็นการแยกย้ายกันไปเติบโตด้วยดีใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับเรากำลังใจ ทุกคนด้วย
แฟนๆก็ใจหายนิดนึงเพราะก็ผูกพันกับมาย่าเหมือนกันอะไรแบบนี้เราพอจะทราบไหมว่าแฟนๆใจหาย
อ่า
썰렁했어요. 팬들이
แต่จริงๆไม่ต้องห้องอะไรครับ เราทุกคนเป็นห้องกันอยู่แล้วครับไม่ต้องห้องกัน
วันเกิดคัลแลนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
แฟนๆทำโปรเจกต์ให้
โอ้จริงๆผม มีทุกอย่างครับ แล้วทุกคนไม่เคยคิดจะ support เยอะๆแบบนี้เลยจริงๆประทับใจมากครับแล้ว จริงๆทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ support เรานะ
ให้ของขวัญอะไรกับตัวเองไหมคะวันเกิดปีนี้ของขวัญ
본인에게 본인이 준 생일.
ลืมครับ
คือไม่ตัวเองเหรอ
ผมจะกลับมาเลยคิดเองดีกว่าครับ
แล้วพี่จองนะคะมีอะไรให้คัลแลนไหมพิเศษพิเศษอะไรแบบนี้
แต่อันนี้
ความลับครับจงให้
ครับ
เอาความลับ
บ้าน
อ๋อ
ใจเลย
ปีนี้เราคาดหวังอะไรเป็นพิเศษไหมเพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองอาจจะเรื่องสุขภาพหรืออะไรแบบนี้ค่ะคัลแลน
เองเหรอครับ
หรือเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจอะไรแบบนี้
เพราะแต่จริงๆผมเอามือคือ ทีมงานเรา ช่วยกันเลยทุกคน ต้องช่วยกัน โอเค
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้มาให้กำลังใจเราเยอะเลย อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
จริงๆเวลาเจอทุกครั้งขอบคุณที่มาเราบ่อยๆประทับใจมากครับขอบคุณมากครับทุกคนครับ
รับน้องๆครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้3 ล้าน sub แล้วเรียบร้อยใช่ YouTube ช่องเรา
YouTube
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ ในชีวิต คนแรกเป็น subscriber 3 ล้านครับ จริงๆไม่เคยคิด วันนี้จะมา เลย แต่จริงๆเพราะว่าทุกคนครับ นะครับไม่รู้ต้องอย่างไร
จะมี EP พิเศษไหมคะ
เพื่อฉลอง3 ล้าน sub
3 ล้านครับ
โอ้ จะคิดครับ
อ๋อเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวไปคิดโอเคเดี๋ยวรอดูรอดู
โอ้
รอติดตาม
รอดู รอติดตามค่ะโอเค
อีกเรื่องนึงเรื่องซาแซงค่ะขออนุญาตถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่ซาเซงผู้เรียกว่าซาเซงแต่ผมไม่ค่อยรู้สึก อะไรไม่สะดวกไม่สบายเลยครับ ผู้จำ
เรา ไปเที่ยวจังหวัดอื่นแล้วทุกคนจังหวัดอื่น เช่นเราไม่เคยคิดซาเซ็งครับ ไม่เคยรู้สึกไม่สบาย อืม
เพราะว่านี่มาจากความหนัก
อ่า
เราต้อง
อืม
แสดงว่าที่ถ้าหลาย ๆ คนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเราที่ถ้าเกิดมีใครทำอะไรที่ ล้ำเส้นไป เราสามารถจัดการได้ใช่ไหม
안전을 걱정을 하기도 하고 혹시 선을 넘지 않을까 이런 걱정을 하긴 하는데 두 분이
ครับแต่ไม่ค่อย cross line ครับทุกคนก็ไปเที่ยวเลยแบบนี้ทุกคนช่วยกับคนไทยไม่มาไกลไกล แต่ประมาณ50เมตร100 เมตรแบบนี้ขอบคุณที่เข้าใจเราจริงๆเลยโอ้ความรักนะครับ
อืม โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ ขอ insert มองตรงหน่อยนะคะ